ครับ ก็คลิปนี้เราจะลองมา วิเคราะห์ beam สองมิติกันนะครับ ก็เริ่มแรกก็มาที่ new นะครับ ก็มาเลือกที่เฟรมสองมิติ จะเห็นหน้าโปรแกรมขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่เราจะเห็นตรง ตรง layout ตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้ จะเขียนว่า start นะครับ จะเห็นว่าเขาเนี่ยไล่เรียง ลำดับการทำงานมาไว้ให้เราเลยนะครับ เราสามารถที่จะทำงานตาม step ที่เขาวางไว้ให้ ได้เลย ก็สะดวก สำหรับเรานะครับ แต่ก่อนอื่นผมแนะนำให้เราสร้าง grid line ขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างที่คลิปที่ที่ได้แนะนำไปแล้ว ก็จะช่วยในการโมเดลของเราได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาสร้างกันดูนะครับ แล้วก็กด apply นะครับ กด close ไป นี่ step นะครับ ต่อไปก็คือการสร้าง node นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะมาคลิกเพื่อสร้าง node ได้เลย นะครับ แล้วก็จะรันไป หรือถ้าเราจะมา พิมพ์ที่ coordinate ตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับ คนที่ไม่ได้สร้าง grid line ไว้ เราก็ สามารถที่จะ สร้างตรงนี้ได้เหมือนกัน ลองลองพิมพ์ดูนะครับหก ศูนย์นะครับ ก็ก็เห็นว่ามันจะขึ้นเหมือนกันนะครับ หรือถ้า สมมติว่าเราเนี่ยเราไม่ได้สร้าง node นะครับ เรามาที่บาร์เลย สมมติว่าเราลากบาร์เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เขาก็จะสร้าง node ให้เราเหมือนกัน แต่ว่า คือ เรากำหนดไม่ได้ครับว่า เราจะเอา node ไหนไว้ตรงไหน มันก็จะไปตาม step ที่ที่เราลาก ซึ่งบางครั้งในการคำนวณของเราเนี่ย เราอาจจะ อยากที่จะกำหนด node เองนะครับ ซึ่ง node เนี่ย ก็จะมีความสำคัญในการ ทำงานของโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ก็ กลับไปสร้าง node นะครับ เห็นว่า หากเรา ลบ node ไปเนี่ย ตัวเลขของ node เนี่ยก็ก็จะรันไปตามนั้น ซึ่ง เราก็สามารถที่จะมา แก้ได้นะครับ สร้างใหม่ ถ้าถ้า เรามากดตรงนี้เราจะจะไม่สามารถที่จะสร้างได้ใช่ไหมครับ เราต้องมาคลิกที่ coordinate ก่อน เราถึงจะ สร้างได้ ครับ อย่างอย่างนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ node node number นะครับ ก็คลิกดูว่าให้เขาแสดง node หรือไม่แสดงก็ได้ หากมันเกะกะก็ปิดไป แต่ว่า ถ้าเราจะดูก็ก็กด หลังจากนั้นก็มาที่บาร์นะครับ มาดูที่บาร์ก็ก็นี้ บาร์ที่เราสร้างไปครับเราสร้างเป็นหนึ่งเหมือนเดิม จะเห็นว่า จะมีส่วนของ property นะครับ มี bar type เป็น simple bar หรือว่าจะเป็น timber member column beam อาร์ ซี พวกนี้ก็ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็น bar type ตรงนี้ผมจะเป็น simple bar นะครับ ส่วนหน้าตักหน้าตัก หน้าตัด section ก็ก็เลือกได้นะครับ ใช้หน้าตักไหน อาจจะเห็นว่ามันน้อยอยู่นะครับ ก็ก็ไปกด ก็ไปกดดู section นะครับ หรือ เซตค่าอย่าง คลิปที่เรา แนะนำเรื่องของหน้าตัดไปแล้วนะครับ อันนี้เราลองใช้ wire flange หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มากดที่ beginning นะครับ ก็สามารถที่จะลากได้เลย ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็น bar number นะครับ โชว์ได้ ตรงนี้เป็น support นี่เป็น panel นะครับ section ก็สามารถที่จะให้เขาแสดง section ได้นะครับ แกนนะครับ นี่เป็นโหลดสิบโวลต์นะครับ ถ้าอยากเห็นเป็นสามมิติก็ลองมากดดูที่สามมิตินะครับ ก็จะเห็นบาร์เป็นรูปสามมิตินะครับ มาที่แกนเดิมนะครับ Z นะครับ ผมจะปิด section shape ไปก่อนนะครับ ก็เราก็จะได้ เราก็จะได้ beam ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ support ครับ เห็นว่าตรงนี้เป็น section นะครับ แต่แต่เราเรากำหนดไปแล้วนะครับ ลองลองมาดูที่ section ก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนก็ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นสี่แล้วนะครับ เราใส่ support นะครับ ก็ลองใส่ support ที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้า ถ้าไม่มี support ที่เราต้องการก็ก็ไปสร้างก็กดสร้างดู แต่อย่างคลิปที่ที่เราแนะนำเรื่องของ support ไปนะครับ เราลองมาใส่คลิกดูนะครับ roller ทางแกน Z นะครับ โอเค ครับ แล้วก็จะได้เป็นโมเดลของ beam เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป